เด้พี่น้อง
มา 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 สิกำให้เบิ่งนี่ อ้าว
เออ
แมงขาอ้งหอมได้
แมงขาอ้ง
ก็สั่นๆ
อ๋อ หลายเติบได้ เห็นว่าสุกแบบอันไหนก็ได้ นี่พี่น้อง หลายเติบ
สั่นลง
บ่ขึ้นมาดอกนี่ อาหารชั้นเยี่ยมนี่
<laughs> มีตัวน้อยๆ หนึ่งเลยนี่
โอ้
แจ่วคือแจ่วแมงดานี่ได้
บ่ กินมันได้แม่
เออ
จะกินมันก็คือแมงดา
แจ่วใส่ปลา เขาฮอดบ่มีกินปลา มีแต่กินแมงอันนี้
เออ เฮาก็บ่เคยกินจักเทื่อ มื้อนี้กลิ่นมันหอมขึ้นมาเลยนี่
ย่างปลาแล้วก็มาป่นใส่ เว้ย
ย่างปลา เอ้า โอ้ย ขึ้นไปแล้วก็ต้องเอามาให้ได้ตั๊ว
โอ้ย ได้หน่อยเดียวพี่น้อง
นี่เด้ หาปลา ลามๆ ในไม้
เอาไม้มาพี่น้อง
มีแต่คนถือกล่อง
มันฉุยาก ง่าโมกมันพลอยย่านนะเสียว
ผู้มึงเนี่ยผู้ ผู้ตัวน่ะก็เป็นปัวดำอยู่ผู้ ผู้ คนขึ้นไปก็ย่าน คนขึ้นก็ย่าน
บ่เห็นทางนี้ กล้องมันตอบแสงบ่ได้
แมงดาหะ แมงดาน้ำ อันนี้แมงดาโขก
เด้อพี่น้อง มาเด้อ เบิ่งบรรยากาศนำกัน โอ้ หากินตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
เอาบ่เป็นนะคนฮะ
เอาได้แม่ ผู้เป็นน่ะขึ้นไปเถิด
จักแล้วว่าพี่นางแล้วก็ข่อยก็บ่ได้เคยเอาว่าเพิ่น เออ พี่นางแล้วชูเอาต่ำๆ เอาลงมาลุ่มเฮียงาลุ่มฮะ
อะกุย บินโคบ
ๆ เออ ลงมาพี่ลุ่มมันตกลงมา เออ วางนี่นี่ เออ ป้าเอาไปใช้น่ะ
เอาไปพู้นแล้วผู้น่ะนะ
น้อยพวกอันชูนะ
โอ้ย เอากระต่าแม่ชูใส่
ว่าเอากระต่ายไปบ่ได้ เอาแบบนี้เลยนะ
<laughs>
ตรงให้มันถึง
โอ้ย ไปเบิดเลย
เจ้างานนี่
แหม หยัวมันหลิน
เอาบ่เป็นพี่นางแล้ว เอาจักเอาจังใดแต่เข้าเดียวเลย เพราะว่ามันบ่ได้นั่นนะ เอามาตรงทางนี้ เออ
ต้องสองคน
ต้องมีไม้
เอาเคาะ เคาะ
มีไม้ไปเคาะ
ว้าย
เฮ้ย เอาทางเทิงเลยฮะ มาสู่วางลุมแล้วเด้อ ตรงลุม ลัดทางลมเด้อ ลัดทางลมเด้อ เออ ลัดทางลมไปซะแหละ เออ มันตกลงมาพอดีโลดฮะ เออ ลงมา เออ
อะโกย
เอาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ดอกพวก อุ้ย จะทั้งตัวนี่ โอ้ย ข่อยแล่นขนาดผมบ่ได้เอา ข่อยคอย
หลายพี่น้องเอ้ย
หลายอีหลี ไปเบิด
ไปเบิด เออ ขึ้นไปวางหันแหละ ขึ้นไปตรงเลย ขึ้นไปตรงเลยพวก ฮะ อ่ะ ลัดเด้อ ลัดให้มันถือบ่อนข้างลมเด้อ มันต้องเอา
เอาไปทางนั้น โอ้ย ง่าไม้ โอ้ย
ไป โอ้ย ชีวิตเนาะ เออ ไปสลับตัวไว้ ขอลงมาบัดนี้
โอ้ย
โอ้ย ได้ว่าคือลงเลย
ขัดใจเด้อเนาะ
เออ เยี่ยมเลย เออ
โอ้ย
เดี๋ยว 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 อยู่ไปคนเดียว
โอ้ย หล่นลงโค้งๆ
ໂອ້ຍ
ອຸກອັ່ງ
ຄຳທີ່ວ່າ
ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ມີແຕ່ໃບໄມ້. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ຢ່າເພິ່ນ ຢ່າເພິ່ນ ໃຈເຢັນດີກວ່າ ນັກສູ້ກໍໄດ້. ໂອ້ຍ ເພິ່ນຊິໄດ້ກິນ.
ປາ ຫຍັບຂຶ້ນໄປຢູ່ໃນງ່າມັນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ດຽວ ມັນຕັ້ງມາກ່ອນ ຕັ້ງຫຼັກກ່ອນ. ເອົາດີໆ ເອົາທາງລົມ ທາງລົມ ທາງລົມພີ້.
ແນມບໍ່ຢາກເຫັນປານໃດດອກ. ຜູ້ ຫາເດຫາ ໂຕເຕັ້ນຢູ່ນຳງ່າໄມ້.
ມັນກະລັດລົມ ມັນກະກາຍແລ້ວ ມັນປິວໄປ. ຍູ້ຂຶ້ນໄປ ບາດນີ້ຍູ້ຂຶ້ນໄປ.
ໂອ້ຍ ຄູໂຄບໆ ປາດໄປເບິດ.
ໄດ້ຢູ່ ໃສ່ບໍ່ຫຼາຍ.
<laughs> ໄປສ່ວນໜຶ່ງໄດ້ສ່ວນໜຶ່ງເນາະ ຫາກສ່ວນໜ້ອຍສ່ວນໄດ້.
ປໍ ລາມໆ ທາງນີ້ ໂອ້ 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 ລຶກ ຄືຊິບໍ່ເຫັນດອກພີ່ນ້ອງ ເຫັນແຕ່ເຮົານີ້ແຫຼະ. ມັນຢູ່ໄກ ຊູມບໍ່ໄດ້ ຈັ່ງໃດ ເຫັນແຕ່ນັ້ນ ແມງລະຢູ່ໃດ.
ຫາເດ້ ຫາເປັນປຸ່ມໆ ຢູ່ໃນງ່າໄມ້ ເຫັນບໍ່? ຫາເດ້ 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 ແມງດາໂຄກ.
ແມງຂາໂອ່ງບ້ານເຮົາ.
ບ້ານເຮົາເອີ້ນແມງຂາ
ແລກໆ ເຂົາກໍ
ຂາໂອ່ງ ແຕ່ບາງບ້ານກໍເອີ້ນບໍ່ຄືກັນ ບາງບ້ານ. ນີ້ມັນຈັບຢູ່ໃນເສື້ອນີ້ ແນມເດີ ຊິເອົາໃຫ້ເບິ່ງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ
ໄດ້ຈັກໂຕແລ້ວເຮີ້ຍ ດາບໂຕໂຍຄູ່ຢູ່ບໍ່ຈັກ.
ນີ້ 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 ເຫັນບໍ່ນີ້ ແມງຂາໂອ່ງ ມັນຈັບເສື້ອລຸງນະ.
ໃສ ມັນເອົາໄດ້ໄປ ລ່າສຸດມັນໄຫຼໄປໝົດແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ດອກ.
ອັນລະຄວາມພະຍາຍາມ. ວ້າຍ ໄປເບິດ.
ໂອ້ຍ
ແບບນັ້ນແຫຼະ. ມັນກໍຄຸໃສ່
ຄຸໃສ່
ຄຸໃສ່
ໄປເບິດແມ່ເອີຍ.
ໄປຫຼາຍກວ່າ. ເອົາ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງແດ່.
ເອົາ ເອົາ ເອົາ
ອະທິບາຍໃຫ້ເບິ່ງດູ.
ນີ້ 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 ນີ້
ເດີ ປາເດີ ບັດນີ້ເດີ. ເອົາດູແມ່ ໄມ້ນີ້ແມ່.
ມຶງຂຶ້ນເອົາມາແລງຫຼາຍກວ່າມຶງໂລດ.
ແມງຂາໂອ່ງ ແມງດາໂຄກ.
ນີ້ ໃນໂຕນີ້ກໍລຳໆຢູ່.
ນີ້ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ.
ລາວນັ່ງຫັ້ນ ລາວກໍຢື້ເອົາບາດນີ້.
ເຂົາເຈົ້າວ່າມັນແຊບ ເຂົາເຈົ້າ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເຖົ້າແມ່ລາວລອງສຸເບິ່ງ ສຸຄືສຸອັນໄຂ່ມົດແດງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ເຖົ້າແມ່ສຸນີ້ ເອີ້ນແມງຫຍັງກໍເຮີ້ຍ ຂາໂອ່ງ.
ແມງຂາໂອ່ງ ມັນຂາ ມັນ
ເຂົາເອີ້ນແມງຂາໂອ່ງພີ່ນ້ອງ. ກໍດີຢ່າງໜຶ່ງຄືແມງແຄງປ່າບໍ່ ແມງແຄງໂຄກ ເອີຍ ແມງດາໂຄກພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງເຖົ້າແມ່ລາວສຸເອົານີ້. ໂອ້ເດ້ ແມ່ ມັນຫຼາຍເດ້ແມ່. ສັ່ນເລີຍແມ່ບັດນີ້. ເດ້ໆ ຕົກລົງມາແລ້ວ ຕົກລົງມາແລ້ວ.
เฮ้ ได้แล้ว พู้น พู้น มาแม่เทิงพู้น เบิ่งแน่พี่น้องนี่ มันสุยากพี่น้องเอ้ย เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งแน่นี่ ได้หลายเติบพู้น
ออกแมงไม้
โอ้ ใบไม้ อาหารชั้นยอดชั้นเยี่ยมพี่น้องเอ้ย
ใบไม้หาออกเลยก็เอา
ของแซ่บ มันบ่แม่ ว้าว มันออกมันๆ พี่น้อง สุดยอดของแบบว่า โอ้ ต้นหลายเติบ มันสุยาก เบิ่งให้เบิ่ง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแหน่
เดี๋ยวเอาใบไม้ออกให้มันเบิดก่อน
ว้า หลายเติบเลยแม่
เด้
เด้พี่น้อง
มา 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 สิกำให้เบิ่งนี่ อ้าว
เออ
แมงขาโอ่งหอมได้
แมงขาโอ่ง
สั่นๆ
อ๋อ หลายเติบได้ เห็นว่าสุแบบอันไหนก็ได้ นี่พี่น้อง หลายเติบ
สั่นลง
บ่ขึ้นมาดอกนี่ อาหารชั้นเยี่ยมนี่
มีตัวน้อยๆ นี่เด้นี่
โอ้
แจ่วคือแจ่วแมงดานี่ได้
บ่ กินมันอะไรแม่
เออ
แต่กินมันก็คือแมงดา
แจ่วใส่ปลา เขาฮอดบ่มีกินปลา มีแต่กินแมงอันนี้
เออ เฮาก็บ่เคยกินจักเทื่อ มื้อนี้กลิ่นมันหอมขึ้นมาเลยนี่
ย่างปลาแล้วก็มาป่นใส่ เว้ย
ย่างปลา
ตู้คันได้เทื่อละถ้วย ตู้ก็กิน ตำแจ่วพริกกินแล้วแหละ นี่พอว่าแมลงจังสิเอา
นี่พี่น้อง มันมาอาศัยอยู่ต้นโมกเนาะ ในเถียงนาน้อยเฒ่าแม่
บ้านเอาเมือเลย ไปเป็นถ้วย
นาเฒ่าแม่นี่ก็เห็นแห้งแล้งไปสิก็มีแนวมาอยู่มาหยังอยู่ได้เนาะ แมงคามแมงหยังก็มาอยู่ <laughs> เออ คำขายเท่าไหร่นี่แม่ 10 พัน 20 บาทพุ้นนะนี่พี่น้องเอ้ย หน่อยเดียวหนึ่ง
10 พันโลดแล้วนี่
เออ นี่นาเฒ่าแม่ น้ำหนองก็บ่ใส นาเฒ่าแม่ก็ได้ มันดินเหนียว ดินดากพี่น้องเอ้ย นะ พาพี่น้องไปเบิ่งผักเฒ่าแม่ ลาวปลูกผักพี่น้อง เฒ่าแม่ปลูกผักกำลังงาม ผักเฒ่าแม่ก็ได้ เอา คลิปนี้เฮาก็สิจบคลิปแล้วพี่น้อง พอดีแวะมาหาอ้ายอยู่เถียงนาน้อยนี่พี่น้องเอ้ย มาสู่เอาแมงอันนี้ แมงขาโอ่งพี่น้องเอ้ย เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ โอ้ บรรยากาศมันก็สิหน้าแล้งนะพี่น้อง มันก็สิแดดๆ แน่ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับผม